แผนการจัดประสบการณ์ระดับชั้นอนุบาล1สาระการเรียนรู้ที่ 4 สิ่งต่างๆรอบตัวเด็ก หน่วยของเล่นของใช้ 1 สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูตูนนะคะ เราเจอกันอีกแล้ว คุณครูตูนเป็นคุณครูประจำชั้นอนุบาล 1/1 โรงเรียนวัดไซถาวรพรหมานุกูล เขตจอมทองกรุงเทพมหานคร วันนี้คุณครูตูนมีคลิปการสอนสนุกๆมาให้เด็กได้เรียนรู้กันอีกแล้ว แต่ก่อนจะเรียนรู้กัน คุณครูตูนมีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆได้ฟังกันอีกแล้วนะคะ เราไปชมกันก่อนเลยนะคะ
มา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 พวกเรามามาวันนี้นะเรามาเล่นกัน เด็กผู้หญิงชอบเล่นตุ๊กตา เด็กผู้ชายส่วนนักชอบเล่นเครื่องบิน เล่นเกมตัวต่อดีไหมดีไหมหรือจะเล่นรถไฟออกวิ่ง เล่นเสร็จแล้วจะทำยังไงเล่นเสร็จแล้วจะทำยังไงมาช่วยมาเก็บด้วยกัน เล่นเสร็จแล้วนะตุ๊กตา อีกเครื่องบินเราเก็บเข้าที่เดิม ตัวต่อที่รื้อออกมา รถไฟด้วยนะก็เก็บที่เดิมเพื่อพรุ่งนี้จะเล่นอีกครั้งเพื่อพรุ่งนี้อยากเล่นอีกครั้งจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหน เด็กผู้หญิงชอบเล่นตุ๊กตา เด็กผู้ชายส่วนนักชอบเล่นเครื่องบิน เล่นเกมตัวต่อดีไหมดีไหมหรือจะเล่นรถไฟออกวิ่ง เล่นเสร็จแล้วจะทำยังไงเล่นเสร็จแล้วจะทำยังไงมาช่วยมาเก็บด้วยกัน เล่นเสร็จแล้วนะตุ๊กตา อีกเครื่องบินเราเก็บเข้าที่เดิม ตัวต่อที่รื้อออกมา รถไฟด้วยนะก็เก็บที่เดิมเพื่อพรุ่งนี้จะเล่นอีกครั้งเพื่อพรุ่งนี้อยากเล่นอีกครั้งจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหน เพื่อพรุ่งนี้จะเล่นอีกครั้งเพื่อพรุ่งนี้อยากเล่นอีกครั้งจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหนมามามา มาพวกเรามามาวันนี้นะเรามาเล่นกัน
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เพลงที่คุณครูตูนำมาให้ฟังสนุกไหมคะ ในเพลงเขามีชื่อของเล่นต่างๆที่เด็กๆเอามาเล่นด้วยใช่ไหมคะ แล้วเขาก็บอกว่าเมื่อเล่นเสร็จเราก็ต้องทำไมคะ เก็บเข้าที่ใช่แล้วค่ะ และเด็กๆเล่นของเล่นที่บ้านเก็บเข้าที่หรือเปล่าคะ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆเมื่อเล่นของเล่นเสร็จก็ต้องเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปนี้เราก็มารู้จักของเล่นของใช้กันดีกว่า ว่ามีของเล่นของใช้อะไรบ้าง อันนี้อะไรเอ่ย ไม้บล็อก มีหลายสี มีหลายแบบเลย เด็กๆ ต้องเลือกเล่นให้ถูกแล้วก็ต้องทำไมคะ เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย เก่งมากเลยค่ะ ไปดูของเล่นชิ้นต่อไปกันนะคะ ว่าเป็นอะไร ใช่แล้วรถไฟนั่นเอง ไหนบ้านใครมีรถไฟของเล่นบ้าง ยกมือ เยี่ยมเลยค่ะ แต่ว่าเวลาเราเล่นเสร็จเราก็ต้องทำไมคะ เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย เก่งมากค่ะ เราไปดูชิ้นต่อไปกันนะคะ ของเล่นชิ้นต่อไป อะไรเอ่ย นี่ เขาเรียกว่าอะไรเนาะ สัตว์ตีกอง เคยเล่นไหมคะ บางคนก็เคยเล่น บางคนก็ไม่เคยเล่น ไม่เป็นไรค่ะ เราไปดูต่อ อันนี้อะไรคะ ม้าโยก ม้าโยก ใครเคยเล่นบ้างยกมือ เยี่ยมเลยค่ะ ต่อไปไปดูตัวต่อไป อันนี้อะไรคะ ตุ๊กตาหมี นี่ บางคนก็มีตุ๊กตาแบบอื่น ไหนใครมีตุ๊กตาอยู่ที่บ้านบ้างยกมือ เยี่ยมทุกคนเลยค่ะ ไปดูต่อ อันนี้อะไรเอ่ย โอ้ รถแบบต่างๆ มีรถมีเครื่องบินเยอะแยะเลย ไหนใครมีบ้าง เยี่ยมเลยค่ะ เด็กๆทุกคน แต่เมื่อเวลาเราเล่นเสร็จเราก็ต้องทำไมคะ เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย ใช่แล้วค่ะ ของเล่นมีไว้ทำอะไรคะ มีไว้เล่น เมื่อเล่นเสร็จก็ต้องทำไมคะ เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเรามาดู มีของเล่นอะไรอีก ไปดูกันเลย โอ้ อะไรนี่ เขาเรียกว่าอะไรคะ เครื่องเล่นสนาม ใช่แล้วค่ะ เครื่องเล่นสนามมีเยอะแยะหลายแบบมากมาย แต่เวลาเล่นต้องเล่นยังไงคะ เล่นให้ถูกวิธีเล่นให้ปลอดภัย อย่างเช่นกระดานลื่นนี่ เราหัวลงมาได้ไหมคะ ไม่ได้เลยนะคะ เราต้องเอาขาลง ถ้าเราหัวลง หัวเราก็จะแตกได้ คอเราก็จะหักได้ แล้วเวลาเล่นของเล่นเราแย่งกันได้ไหมคะ เราทะเลาะกันได้ไหมคะ ไม่ได้ เราต้องแบ่งกันเล่นนะคะ แล้วก็ปีนของเล่นก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าจะทำให้เราตกลงมา ขาหักได้นะคะ ของเล่นมีไว้เล่นให้สนุก แต่เด็กๆต้องเล่นให้ถูกต้องถูกวิธีแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูของใช้กันบ้างนะคะ ว่าของใช้มีอะไรบ้าง อันนี้อะไรคะ ดินสอใช่แล้ว ดินสอมีไว้ทำอะไรคะ มีไว้เขียนหนังสือ ต่อไปอะไรเอ่ย รู้จักไหม ยางลบใช่แล้วค่ะ ยางลบมีไว้ทำอะไรคะ มีไว้ลบที่เราเขียนผิด ต่อไปอะไรคะ กล่องดินสอ กล่องดินสอมีไว้ใส่ดินสอใส่ยางลบใส่สี ต่อไปอะไรคะ กระเป๋านักเรียนเอาไว้ใส่สิ่งของมาโรงเรียน ต่อไปอะไรคะ สีไม้ สีไม้ เด็กๆต้องมีสีไม้มาโรงเรียนกันด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะได้เอามาไว้ระบายสีให้ที่โรงเรียนกันนะคะ เรามาดูของใช้ชิ้นต่อไปนะคะ อันนี้อะไร แก้วน้ำใช่แล้วค่ะ เก่งมาก ต่อไปอะไรคะ แป้ง ถูกต้องเลยค่ะ ต่อไปอะไรคะ ยาสีฟัน แล้วก็แปรงสีฟันใช่แล้ว ต่อไปอะไรคะ สบู่เก่งมากเลยค่ะ มาดูต่อนะคะว่ามีอะไรอีก อันนี้อะไรคะ โต๊ะเรียน เก้าอี้เรียนของนักเรียนนี่เอง ต่อไปอะไรคะ รู้จักไหม หนังสือ ใช่แล้วค่ะ หนังสือ มีหนังสือ มีโต๊ะเรียนแล้ว ต่อไปก็ต้องมีชั้นวางของให้เด็กๆ ไว้วางของที่โรงเรียนนะคะ เป็นไงคะเด็กๆ เราเรียนรู้เรื่องของเล่นของใช้กันไปบ้างแล้ว ทีนี้เราจะมาลองทบทวนบทเรียนกันว่าของเล่นมีอะไรบ้าง และก็มีประโยชน์อย่างไรนะคะ อันแรกคืออะไรคะ ไม้บล็อก อันที่สองคือรถไฟ อันที่สามคือตุ๊กตาสัตว์ตีกลอง แล้วก็ไม้โยก ตุ๊กตาหมี รถต่างๆ เครื่องเล่นสนาม ทั้งหมดนี้เป็นของอะไรคะ ของเล่น ใช่แล้วค่ะ ของเล่น เมื่อเล่นแล้วก็ต้อง เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย เวลาเล่นก็ต้องเล่นให้ ถูกวิธี ไม่แย่งกัน ไม่ทะเลาะกัน ใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูของใช้กันบ้างนะคะ เรามาดูของใช้กันบ้างว่าของใช้มีอะไรบ้างและมีประโยชน์อย่างไรนะคะ อันแรกเลยอะไรคะ สีไม้ สีไม้เอาไว้ทำอะไรคะ ไว้ระบายสี ต่อไปอะไรคะ กระเป๋านักเรียน กระเป๋านักเรียนมีไว้ทำอะไรคะ ไว้ใส่ของไปโรงเรียน อันนี้อะไรคะ กล่องดินสอ กล่องดินสอไว้ทำอะไรคะ เอาไว้ใส่ดินสอ อันนี้ ยางลบ ยางลบเอาไว้ลบเมื่อเราเขียนผิด อันนี้ดินสอเอาไว้เขียนหนังสือ ต่อไปแก้วน้ำเอาไว้ดื่มน้ำ ส่วนตัวของเรานะคะ เราจะไปเอาแก้วคนอื่นมาดื่มไม่ได้นะคะ เพราะจะทำให้เราติดโรคจากคนอื่นได้ ต่อไป แป้งเอาไว้ทาตัวให้ขาวๆ ทาหน้าให้ขาวๆ อันนี้สบู่ สบู่เอาไว้ฟอกตัวเวลาที่เราอาบน้ำหรือล้างมือให้สะอาดค่ะ ยาสีฟันกับแปรงสีฟันเอาไว้แปรงฟันให้สะอาดสะอาดปากจะได้หอมหอม โต๊ะเรียนเก้าอี้เอาไว้นั่งเรียน ไว้เขียนหนังสือได้นะคะ ต่อไปหนังสือเอาไว้อ่าน สุดท้ายก็ ชั้นวางของ เราเอาไว้วางของส่วนตัวของเรา เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆทุกคนเก่งมากเลย เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เราได้เรียนรู้ของเล่นของใช้กันไปแล้ว ทีนี้เด็กๆก็รู้แล้วใช่ไหมคะ เมื่อเวลาเราเล่นของเล่นหรือเราใช้ของใช้เสร็จเราก็ต้องทำไมคะ เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยถูกต้องแล้วค่ะ แล้วเวลาเล่นกันก็ต้อง เล่นอย่างถูกวิธีใช่แล้วค่ะ เล่นอย่างถูกวิธี ทะเลาะกันได้ไหมคะ ไม่ได้ แย่งกันได้ไหมคะ ไม่ได้ และเมื่อเล่นเมื่อใช้ทั้งของเล่นของใช้เสร็จก็ต้อง เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยเหมือนกันนะคะ วันนี้คุณครูตูนก็ขอจบบทเรียนแค่นี้ ครูตูนก็ขอขอบคุณ นักเรียนทุกคน เด็กๆทุกคน ผู้ปกครองทุกคนที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี แล้วก็ต้องขอบคุณเว็บไซต์ที่คุณครูตูนนำมาประกอบการสอนเพลงเก็บของเล่นของใช้ คลิปการสอนนี้ก็จัดทำโดยคุณครูตูนเองจ้า บ๊ายบายเด็กๆ แล้วพบกันใหม่นะ